สมณศรัทธามูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายจักได้น้อมถวายสักการะปูชายังองค์พระทันตธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กกุสันทพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้า กัสสปะพระทันตธาตุ พระสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โคตมะพระทันตธาตุของพระสารีบุตรเถระเจ้า
ส่วนบนนี่จะเป็นพระเขี้ยวแก้วของพุทธเจ้ากัสสปะ แล้วก็จะมี เขี้ยวแก้วของ พระสารีบุตร แล้วก็ส่วนบนสุดนี่เป็นอยู่ในพระอบเป็นของพุทธเจ้าโคตมะเรานี่แหละ อาตมาไปอินเดีย แล้วก็เสด็จมา ให้มอบให้ใต้ต้นมศรีมหาโพธิ์ ก็เลยเอามาใส่ แล้วก็มีพระธาตุ ดวงนี้ เดี๋ยวโยมมาดูก็ได้ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็โยมมาดู ดวงข้างนี่อาตมาไปที่ พระธาตุ ชเวดากอง นี่ เท่ากับเม็ด ขนุนน่ะโยม เดี๋ยวนี้ใหญ่เท่ากับเม็ดขนุน ตรงนี้ นี่อัศจรรย์ของ นี่ของพระสารีบุตร <coughs> พระสารีบุตรนี่ ที่แรกของพระสารีบุตรนี่จะขาว ของพระโมคคัลลานะจะสีดำ อยู่ๆสีขาวแตกครึ่งเลยโยม เลย แตกครึ่งแถมยังทำให้อัศจรรย์ให้ดู ครึ่งซีกนี่มาอยู่นี่ ครึ่งซีกนี่มาอยู่ด้านนี้ ย้ายเอง ย้ายเองแต่มาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คงจะเป็นเหมือนกับว่าท่านว่า ไม่ต้องแยกหรอก เป็นอันเดียวกันเนี่ย จะว่าอย่างนี้แหละ อยู่เนี่ย เป็นเรื่องมหัศจรรย์ แล้วก็พระเขี้ยวแก้วก็อยู่นี่แหละ และอันนี้ <coughs> เป็นพระเขี้ยวแก้วของ พระพุทธเจ้ากกุสันทะที่มาใหม่เนี่ย โยมดูนะ มันเหมือนเดือยไก่ เนี่ยย้อยลงเนี่ย เหมือนมือย้อยลงเนี้ย เนี่ยพระธาตุคือเขี้ยวแก้ว ถามว่าทำไมใหญ่ปานนี้ก็นี่แหละ อจินไตยที่ใครคิดไม่ถึง นี่ของพุทธเจ้าเนี่ยที่จะมาจะทำพระอบอย่างเงี้ย ใส่ให้ได้สมฐานะเท่ากับ พระพุทธเจ้าเหมือนกัน ยิ่งเป็นพระพุทธเจ้าในองค์แรกของภัทรกัปนี้ด้วย
ตัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมะกะรัญเจวะพุทธานุสตินยัญจะกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อันตมยังพุทธาปิตุติงกโรมาเส โย โสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์ นังพุทโธภะคะวา โย อิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสจิกตวาปเวเทสิ โยธัมมังเตเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวรปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตมหังภะคะวันตัง รัสสานามามิ
อันตมยังธัมมาปิตุติงกโรมาเส
โย โสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมังศิรสานามามิ
อันตมยังสังฆาปิตุติงกโรมาเส
โยโส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตัมหังสังฆังอภิปูชยามิตัมหังสังฆังศิรสานามามิ
อันนมยังพาหุงสาคาทายโยปนามาเสง พาหุงสหัส
สมภินิมิตสาวุทันตังวิเมขรังอุทิตโครสเสนมารังกานาติธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมปิโยจิตสัพพราติงโกรัมปนารวกมาธรรมตาตยาคังกันเดสุตันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงปัจจวรังอธิอัตตพุตังตาวังกิจังกัมมัสเนวสุทารุณันตังเมตังปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตาคตมติอัตตสุตารุ นันตังนาวันติโยชนะปะทังกุริมาลวันตังเอติปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิกตวานกาตมุตรังอิวะคาปินิยาจินจายตุตวจนังชยกายมาเสสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันตโพทังปัญญาปฏิปัจจนิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาโทปนันทพุชกังวิพุทังมเหติปุเตนะเทระพุชเกนะธรรมาพยันโตเอโตปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโตกา เตติชเกนะสุทัตตหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมติปกาพิธานังญาณากเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาตกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันเตหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกามยนะโรสปัญโย การุณิโกนาโถหิตายสัพพวานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพ ธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุจยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปตมิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเทเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเต ปทากิเทภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต
สัพเพ กาเมจรูเปกิริสิกรตเตจันตริเกวิมาเน ทิเประเทจกาเมจรุวนาคาเนอรมวัตุมิเกเตภุมตาตโย จตุโลกปะลาลาจายโยมราชาอินโทเวสุวรรณราชาอริยเมตโย โพธิสัตตาภกาตโยพุทุจนะกัลยาณาจสัมมาทิฏฐิ เยวะพุทเทปสันนาธัมเมปสันนาสังเกปสันนาพุทเทสกรวาธัมเมสกรวาสังเกสกรวาอิโตทานาโตยวะปรัมปรายมัสมิงสุจักวาเลสุเทวตายังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันโต สาธุสาธุโอกาสานะโอกาสบัดนี้ สมณะสัทธามุลสัทธาผู้ข้าทั้งหลายจักได้น้อมถวายสักการ
ระปูจายังองค์พระทันตธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กกุสันทพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้า กัสสปะพระทันตธาตุ พระสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โคตมะพระทันตธาตุของพระสารีบุตรเถระเจ้า ตลอดจนขออังคาสอาราธนาพระเสตังคมณี พระคู่บ้านคู่เมืองแห่งละปูนใจนำไปประดิษฐานไว้แก่มหาชนคนทั้งหลายจักได้ไหว้สักการะปูจา ขออัญเชิญเทพบุตรเทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ขอจงได้มาปัตตานุโมทนากับศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ในทีฆากาลบัดนี้ ขออังคาสอาราธนาแม่เจ้าจามเทวีปฐมกษัตรีเมืองนครหริภุญชัยแก้วฟาง จงได้มาปัตตานุโมทนาในกุศลบุญญาแห่งมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย จักได้อัญเชิญพระธาตุเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า ไปประดิษฐานไว้ ณ ตี้ยังหอประดิษฐานสรงน้ำ เพื่อหื้อได้มหาชนคนทั้งหลาย จักได้สักการะบูชาในทีฆากาลวันนี้ยามนี้แล้ว จักได้อังคาสอาราธนาพระทันตธาตุประดิษฐาน ณ หอพระเขี้ยวแก้วในวันที่ 8 เดือนมกราคม พ.ศ. 2566 ขอบุญญาบารมีนี้จงแผ่ไปไพศาล ทวยเทพเทวา มีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านท้าวพญาอินทร์ ท่านท้าวพญาพรหม ท่านท้าวพญายมราช ครุฑนาคน้ำธรมัย ไอศวรกันทัพ กุมภัณฑ์ทั้งหลาย ครุฑนาคนาคา ขอจงได้มาปัตตาอนุโมทนา เทวโลก เทวบุตรเทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน จงได้มาปัตตานุโมทนากับศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายในทีฆากาลวันนี้ยามนี้นั้น จุ่งจักมีเพียงแค่ดีหลี อัจจโย โน เม ภันเต อัตถกัมมายะถา ปะเร ยะถา มูลา ถา อกุสะเล เย มะยัง พุทธะ ธัมมะ สังฆะ สังฆาเตสุ ติสุ รัตเนสุ อตีเต วา ปัจจุปันเน วา อาวิ วา ยะทิ วา ระโห วา กาเยนะ วา วาจายะ วา มะนะสา วา ปะมาทัง วา อะกาละวัง วา อะกาสิมา ทิสวา ยะถาธัมมัง ปะฏิกะโรมะ เตสันโน ภันเต พุทธาทิรัตนะตะยัง อนุกัมปัง อุปาทายะ อัจจะยัง อัจจะยะโต ปะฏิคคัณหันตุ อาย ติงสังวาริสามานะปุเนวังกาลิสามะสันติจโตสังอาสันติจโตสังสัพพังโตสังฆมันโตโนวันตามิพุทธังสัพพเมวะโตสังฆมาทะเมปันเตวันตามิธัมมังสัพพเมวะโตสังฆมาทะเมปันเตวันตามิสังฆังสัพพเมวะโตสังฆมาทะเมปันเตวันตามิกาโลปัจจยาจาริเยสัพพเมวะโตสังฆมาทะเมปันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพเมวะโตสังฆมาทะเมปันเตวันตามิอาราเมปัทธสีมังสัพพเมวะโตสังฆมาทะเมปันเตวันตามิเจติยังสัพพทาเน ปฏิติตาสาริราธาตุโยมหาโพธิสักการังพุทธรูปังสัทธานาคโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกจัมพูทิเปลังกาทิเปสาริราธาตุโยเกสาธาตุโยอะระหันตาธาตุโยเจติยังกันตะโกติจตุราสิติสหัสเสธัมมะกันเตสพเพสัมปทาเจติยังจาหังวันตามิสัพพะโส
วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม